กำจัดวัชพืชครับ วันนี้ใช้โดรนลุยครับ ในแปลงนี้ก็เป็นอ้อยขอนแก่นสามนะครับ มาทำการตรวจสภาพแปลงดูปรากฏว่าแปลงนี้มีพวกเถาเครือเถาเลื้อยเถาวัลย์และหญ้าตระกูลกกอยู่จำนวนมากครับ เลยต้องรีบทำการกำจัดโดยด่วนครับ นี่ก็เป็นตัวยาที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ นี่ครับ เป็นไตโคเพอร์ครับ และ ทู โฟร์ ดี ครับ ไตโคเพอร์นี่กำจัดพวกใบกว้างและตระกูลกกได้หมดเลยครับ ไม่เหลือครับ เราก็เสริมด้วย ทู โฟร์ ดี อีกที่ครับ โดยอัตราการใช้ก็ หนึ่งร้อย ซีซีต่อไร่ครับ หนึ่งขวดก็ใช้ได้ประมาณ สิบ ไร่ครับ โดยผสมสารจับใบลงไปด้วยครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการยึดเกาะของตัวยาได้ดียิ่งขึ้นครับ รวมถึงการทำให้ยานั้นแตกตัวได้ดีครับ แบบนี้ไม่ว่าหญ้าเครือหญ้าเถาหญ้าเลื้อย ตระกูลกกใบกว้าง หรือจะเป็นตดหมูตดหมา เอาลงหมดไม่เหลือครับ ก็โอเคครับ สำหรับเช้านี้เดี๋ยวจะเข้าไปดูงานในส่วนอื่นต่อไปครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆ ให้ทีมงานวีระอ้อยสวยด้วยค่ะ